โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่ารถคันหนึ่งวิ่งจากจุด A นะคะไปยังจุด D นะคะซึ่งมีระยะทาง 3 กิโลเมตร โดยช่วงจากจุด A นะคะไปยังจุด B เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเวลา t วินาทีค่ะ และช่วงจากจุด C ไปยังจุด D นะคะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเวลา t วินาทีเช่นกันนะคะ ส่วนช่วงจากจุด B ไปยังจุด C เนี่ยรถคันนี้เคลื่อนที่ด้วยความหน่วงคงที่ เป็นเวลา 4 วินาที โจทย์ให้คำนวณระยะเวลา t และระยะทาง s จากจุด A ไปยังจุด B นะคะ ให้คำนวณ s กับ t เนาะ โอเค เราจะมาสร้างกราฟกันก่อนนะคะ โดยกราฟนี้นะคะจะเป็นกราฟของ VT นะคะ สร้างกราฟนะคะ โดยแบ่งการเดินทางเนี่ยออกเป็น 3 ช่วงเนาะ ก็คือช่วงที่ A ไป B และ B ไป C และ C ไป D โดยช่วงแรกนะคะ เรารู้ความเร็วคงที่ของมันก็คือ 100 นะคะ แต่เปลี่ยนหน่วยจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาที โดยการนำมาหาร 3.6 นะคะ และเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ ก็คือจุด B เนาะ แล้วใช้เวลาทั้งสิ้นเนี่ย t วินาที ก็คือตรงนี้เนี่ยใช้เวลาทั้งสิ้น t วินาที หลังจากนั้นนะคะ เคลื่อนที่ด้วยความหน่วงคงที่นะคะ โดยใช้เวลาทั้งสิ้นนะคะ 4 วินาทีค่ะใช้เวลา 4 วินาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เคลื่อนที่ต่อนะคะ จากจุด C ไปยังจุด D นะคะ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลา t เช่นกันค่ะ 60 นะคะ ก็เอามาเปลี่ยนหน่วยให้เป็น 3.6 เช่นกันค่ะ เราได้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วและเวลาแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะก็จะมาคิดกันเนาะ คิดจากพื้นที่ใต้กราฟนะคะ พื้นที่ใต้กราฟของ VT เนี่ยจะเท่ากับระยะทางที่วิ่งได้เนาะ พื้นที่ใต้กราฟนะคะ มาจากสูตรสี่เหลี่ยมนะคะ คือ 100 ส่วน 3.6 นะคะ คูณ t บวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ คือ 1 ส่วน 2 คูณ ตรงนี้เป็น 100 นะคะ บวกกับ 60 ส่วน 3.6 นะคะ 100 ส่วน 3.6 บวกกับ 60 ส่วน 3.6 นะคะ คูณสูงนะคะ สูงเป็นแนวนี้เนาะ ให้มันเป็น 4 นะคะ ความสูงเป็น 4 บวกกับ 60 ส่วน 3.6 นะคะ สูตรสี่เหลี่ยมผืนผ้า คูณกับ t นะคะ ระยะเวลาเท่ากันจะมีค่าเท่ากับ 3,000 นะคะ เพราะว่าโจทย์บอกมาว่ามีระยะทาง 3 กิโลเมตร เราเปลี่ยนหน่วยให้กลายเป็นเมตรนะคะ เอาไปคูณ 10 กำลัง 3 จะได้ค่าเท่ากับ 3,000 นะคะ คราวนี้เราก็สามารถหาค่า t ได้แล้วเนาะ แต่ว่าจะแบ่งให้ฝั่งซ้ายเนี่ยติด t เอาไว้ เพื่อความง่ายของการคิดเลขนะคะ เราจะได้ค่า t นะคะ เท่ากับ 65.5 วินาทีนะคะ ก็คือเวลานะคะที่ใช้ทำหน่วยให้เป็นหน่วยนะคะ เป็นวินาทีต่อมานะคะ มาหาระยะทางซึ่ง s เนี่ยเท่ากับ vt v จะจากช่วง A ไป B เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่าคือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เราทำหน่วยให้เป็นเมตรต่อวินาทีก็ต้องไปหาร 3.6 เหมือนเดิมนะคะ คูณ 65.5 โอเค จะได้ระยะทาง s มานะคะ เท่ากับ 1819 เมตรนะคะ 1,819 เมตร หรือว่าจะเปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรก็ได้นะคะ